ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับ ข้อสอบพวก A-level นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี นะครับ อี พี ละประมาณ สอง ข้อแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เตรียมสอบพวก A-level นะครับ หรือว่าสอบอื่นๆนะฮะสอบเข้ามหาลัยหรือว่าสอบในห้องเรียนก็สามารถทบทวนได้นะครับ โดยดูจากคลิปนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อสอบที่นะครับเป็นข้อสอบแข่งขันนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือเขานะครับกำหนดเนี่ยกำหนดล็อกพวกนี้มาให้นะครับ เมื่อ a เนี่ย a เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วค่าของ a เนี่ยเท่ากับเท่าใดนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวเลือกนะครับ ทีนี้วิธีการทำเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีตัวเลขอย่างเช่น สองร้อยห้าสิบหก หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวเลขพวกนี้นะครับ เราก็ทำเป็นเลขยกกำลังรอไว้ก่อนนะครับ สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยก็คือ สองกำลังแปดนะครับ หกร้อยยี่สิบห้า คือ ห้ากำลังสี่นะ ส่วนในพวกฐานที่เป็นเศษส่วนเนี่ยนะเราก็เปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ อย่างเช่นหนึ่งส่วนสี่ตรงเนี้ยนะก็คือเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองเพราะว่าสี่เนี่ยคือสองกำลังสองนะครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสองกำลังสองก็คือสองกำลังลบสองนะเราเปลี่ยนไว้รอเลยเพราะว่ามันได้ใช้แน่นอนอ่ะทีนี้นะครับเราก็เริ่มทำเลยนะจากโจทย์นะครับก็คือล็อกสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยล็อกสองห้าหกนะเราก็เปลี่ยนสองห้าหกให้เป็นสองกำลังแปดนะครับ เราก็ได้ล็อกสองกำลังแปดฐานหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ก็คือสองกำลังลบสองนะแสดงว่าฐานคือสองกำลังลบสองนะครับ บวกกับบวกกับตัวนี้ก็คือสองคูณกับล็อกหกร้อยยี่สิบห้าเราก็เปลี่ยนหกร้อยยี่สิบห้าเป็นห้ากำลังสี่นะก็กลายเป็นสองคูณกับล็อกห้ายกกำลังสี่นะแล้วก็ส่วนด้วยล็อกห้านะครับ เท่ากับสามกำลัง a อ่าทีนี้เราก็แก้สมการนี้นะครับ เพื่อหาว่านะครับ a เนี่ยมีค่าเป็นเท่าใดนะการที่เราจะแก้สมการล็อกเนี่ยนะครับ เราต้องรู้จักสมบัติของล็อก อย่างเช่นก้อนนี้เนี่ยก้อนแรกนะครับ เราสามารถถีบแปดไปข้างหน้าได้นะก็กลายเป็นแปดอยู่ตรงนี้ ส่วนลบสองนะที่เป็นฐานก็ถีบมาข้างหน้าเหมือนกัน แต่เวลาถีบมาข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวส่วนนะก็คืออยู่ข้างล่างของแปดนะฉะนั้นเราก็ใช้สมบัติของล็อกก็จะกลายเป็น แปด ส่วนด้วย ลบสองนะก็คือถีบไอเนี้ยไอเนี้ย กับลบสองเนี่ยมาอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นสมบัติของล็อกนะ ใครที่ยังไม่ แม่นสมบัติล็อกก็ไปดูดีๆนะครับ ก็จะกลายเป็น ก็จะเหลือเนี่ยเหลืออันเนี้ย กับอันเนี้ยเพราะว่าเราถีบแปดกับลบสองไปข้างหน้าแล้ว ก็จะเหลือล็อก แปดฐาน ไม่ใช่ ก็จะเหลือล็อกสองฐานสองนะครับ อ่าเหลือล็อก สองฐานสองนะ ส่วนข้างหลังก้อนนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็คือถีบ ถีบสี่เนี่ยเนี่ยถีบสี่ไปข้างหน้านะ ถีบไปข้างหน้าปุ๊บก็จะ คูณอยู่กับสองนะครับ อ่าก็จะคูณอยู่กับสอง สี่คูณสองก็เลยกลายเป็นแปด นะครับ ก็จะกลายเป็นแปด ล็อก ห้าฐาน แปดล็อกห้าส่วนด้วยล็อก ห้านะครับ อ่านะครับฝั่งขวาไม่ต้องทำอะไรเขานะ ก็เป็นสามกำลัง a เหมือนเดิม ทีนี้นะครับล็อกสองฐานสอง ล็อกสองฐานสองก็คือมีค่าเป็นหนึ่งนะครับล็อก a ฐาน a เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง ล็อกห้า ส่วนล็อกห้านะก็คือตัดกันก็เหลือหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัดทอนเหลือ หนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแค่สองก้อนเนี้ยเนี่ย บวกกันนะครับ อันนี้แปดหารด้วยลบสองก็กลายเป็นลบสี่นะครับ เราก็จะได้เป็นลบสี่นะครับบวกกับแปด เท่ากับสามกำลัง a นะ ลบสี่บวกแปดก็กลายเป็นสี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ สี่ เท่ากับ สามยกกำลัง a นะครับ ทีนี้นะเขาถามว่านะครับแล้วค่าของ a เนี่ยเท่ากับเท่าใดนะ วิธีการทำก็คือนะครับเราต้องเปลี่ยน สมการนี้ ให้เป็นล็อกให้ได้ เพราะว่า choice ของเขาเนี่ย มันจะเป็นล็อกใช่ไหมอ่า วิธีการเปลี่ยนถ้าใครไม่รู้จริงๆเนี่ยนะครับ เราก็ take log เข้าไปทั้งสองข้างก็ได้เนี่ย take log เข้าไปนะครับ อ่าอันนี้สำหรับใครที่ นะครับ ไม่รู้เลยนะครับ ใช้สมบัติอะไรไม่เป็นเลย เราก็ take log เข้าไปทั้งสองข้างนะ ทีนี้เราก็ถีบ ถีบ a มาข้างหน้านะครับ ก็จะกลายเป็น a นะครับ ก็จะกลายเป็น a คูณกับล็อก สาม ฝั่งซ้ายก็เป็นล็อกสี่เหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้เราก็ย้ายเนี่ยย้ายเนี่ยมาหารกับล็อกสี่ ก็จะได้ a เท่ากับ ล็อก สี่ส่วนด้วย ล็อก สาม นะ ล็อกสี่ส่วนล็อกสามก็คือล็อกสี่ฐานสามนะฉะนั้น a เนี่ยเท่ากับล็อก สี่ฐานสามนั่นเองนะครับ นี่คือค่าของ a ที่โจทย์ให้เราหานะครับ ก็ตอบ choice ที่เท่าไหร่ choice ที่สองเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ choice ที่สอง a เท่ากับล็อกสี่ฐานสามนะ นี่คือคำตอบข้อนี้นะครับ ก็ใช้สมบัติของล็อกนะครับ แล้วก็ใช้ เกี่ยวกับเลขยกกำลังนิดนึงนะครับ บวกลบคูณหารถูกก็ทำได้แล้วข้อนี้ ก็จะเห็นว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องจำสมบัติของล็อกให้ได้ ทีนี้มาดูข้อที่สองนะครับ ให้ A เนี่ยให้ A เป็นเซตของคำตอบตัวเนี้ยนะครับ เราต้องแก้สมการนะครับล็อกนะเพื่อหาคำตอบ ต่อไปให้ B เนี่ยเป็นเซตของนะครับ ตัวนี้ ดูดีๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเลขยกกำลังแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า A กับ B เนี่ย มีสมาชิก รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เราก็ต้องแก้สมการล็อกกับ สมการยกกำลังนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าแล้วผลบวกของสมาชิกทุกตัวใน A union B เนี่ยเท่ากับ เท่าใดนะ ก็คือหลังจากที่เราหาสมาชิกของ A กับ B ได้แล้ว เอามา union กันนะ พอ union เสร็จปุ๊บ ก็จะได้สมาชิกของ A union B แต่เอาสมาชิกของ A union B เนี่ยมาบวกกันก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ อ่ะทีนี้เรามาหาสมาชิกของ A ก่อนนะ ก็คือหาจากการแก้สมการล็อกตัวนี้ นะครับ อ่าเราก็ล็อกโจทย์ก่อน ล็อก ของล็อกหกสิบสี่นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นตัวเลขหลังล็อกอะนะครับ ล็อกของล็อก ลบกับ ล็อกของล็อกสี่อ่า ลบกับล็อก ของ ล็อก สี่นะครับ เท่ากับล็อก x อ่านะครับ ทีนี้นะครับไฮไลท์มันอยู่ที่ข้างหน้าตรงนี้ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเขานะ อันนี้ก็ต้องใช้สมบัติของล็อกนะครับ เราจำได้ไหมสมบัติของล็อก ล็อก เอ่อ m ลบล็อก n เนี่ย มันเท่ากับล็อก m หาร n ใช่ไหม ก็คือล็อกลบเนี่ย มันเท่ากับล็อกหารนะ ฉะนั้นนี่มันกันเนี่ยมองนี้เป็น m มองนี้เป็น n นะครับ ก็แสดงว่ามันเท่ากับล็อกของไอเนี่ยหารกับไอนี่นั่นเองนะ ฉะนั้นบรรทัดต่อมาเราก็ได้เป็นล็อก ของล็อกหกสี่ นะครับ หารด้วย ล็อกสี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเป็นล็อก x เหมือนเดิม อ่า นี่คือใช้สมบัติของล็อกแล้ว เราก็ทำต่อนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ อ่าเราสามารถตัดล็อกตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นล็อกล็อกฐานสิบเหมือนกัน นะฐานเหมือนกันเนี่ยสามารถตัดได้เลยนะครับอันนี้เป็นการใช้เทคนิคให้มันเร็วขึ้นนะ ฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ล็อก หกสิบสี่นะครับ หารด้วย ล็อก สี่เท่ากับ x อ่าเนี่ยตัดนี้ทิ้งละเนี่ยตัดนี้ทิ้งละก็จะเหลือแค่ ก้อนข้างหลังตรงนี้กับ x นะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็ไปมองดูที่ ล็อกหกสี่กับล็อกสี่เนี่ยควรที่จะทำยังไงต่อ นะครับ ถ้าเรามอง เอ่อ หกสิบสี่เนี่ยมันคือ สี่กำลัง สามถูกไหม นะครับ อ่าเรามองเป็นเลขยกกำลังแล้วก็ใช้สมบัติล็อกนิดนึง ฉะนั้นมันคือล็อก สี่กำลังสาม หารด้วย ล็อก สี่นะครับเท่ากับ x เราก็ถีบสามไปข้างหน้านะก็จะกลายเป็นสาม สามอยู่ตรงนี้ละ นะ ก็จะกลายเป็นสามคูณกับล็อกสี่หารด้วยล็อกสี่ก็ตัดกันก็เหลือหนึ่งแสดงว่า x ก็คือเป็นสามนะครับ ได้ x เป็น สามอ่าแสดงว่านะครับ A เนี่ย มีสมาชิกคือเป็น สาม อ่าทีนี้ได้สมาชิกของเซต A แล้ว ต่อไปเราก็หาสมาชิกของเซต B บ้างโดยการแก้ สมการตัวนี้นะซึ่งเป็นสมการเลขยกกำลังนะครับอ่ะเรามาดูว่า B เนี่ย มีสมาชิกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคนิดนึงนะ อ่ะเราก็ลอกโจทย์ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นเก้ากำลัง x บวกกับ สามยกกำลัง x บวกหนึ่งนะครับเท่ากับ สามกำลัง x บวกสองบวก ยี่สิบเจ็ดอ่า ดูนะวิธีการทำนะครับ สังเกตว่ามันมีสาม มีสามก็คือสามเป็นฐานเนี่ย แสดงว่าสิ่งที่เราควรทำต่อไปคือ ทำให้ไอ้พวกเนี้ย นะครับเป็นสามให้ได้ ยี่สิบเจ็ดก็ ทำให้เป็น สามให้ได้ก็คือ กระจายออกมาอย่างเช่นยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันคือ สามคูณสามคูณสามใช่ไหม นะครับ เก้าก็คือสามคูณสามหรือว่าสามกำลังสอง นะครับฉะนั้นบรรทัดต่อมาเนี่ย เราก็ควรที่จะทำเป็น เก้าคือสามกำลังสอง เก้าคือสามกำลังสอง แล้วสองไปคูณเนี้ยก็กลายเป็นสามกำลังสอง x อ่า แล้วตัวนี้เนี่ยสามยกกำลัง x บวกหนึ่ง นะ มันก็คือสามกำลัง x บวกเอ้ยคูณกับสามกำลังหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม อ่าเพราะว่าฐานเท่ากันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันไง กลายเป็นสามกำลัง x บวกหนึ่งเหมือนเดิมครับฉะนั้นตัวนี้เราแยกเป็น สามคูณกับสามกำลัง x อ่า สามคูณกับสามกำลัง x อันนี้นะ สามกำลัง x บวกสองมันคือสามกำลังสองคูณกับสามกำลัง x ใช่ไหม อ่ามองออกนะ ฉะนั้นอันนี้เปลี่ยนเป็น สามกำลังสองคูณกับสามกำลัง x ส่วนยี่สิบเจ็ด ดูแล้วดูท่าแล้วไม่น่าจะต้องแยกนะครับเดี๋ยวถ้าต้องแยกเราก็แยกที่หลังก็ได้แต่ตอนนี้ ทำเป็นยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมก่อน นะครับเราก็จะได้ แบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้นะครับบอกแล้วเมื่อกี้นะ เพื่อความง่ายนะครับเราจะเปลี่ยนก็คือใช้เทคนิคการแทนค่าด้วยตัวแปร โดยที่ผมเนี่ย จะเปลี่ยนสามกำลัง x ตัวนี้ เปลี่ยนสามกำลัง x ตัวนี้ให้เป็นตัวแปรตัวหนึ่ง ให้เป็น a ก็ได้นะครับ ให้เป็นตัว a ใหญ่ นะ จะเห็นว่าถ้าเราให้สามกำลัง x เนี่ย ถ้าเราให้สามกำลัง x เนี่ยเท่ากับ a นะครับ ถ้าเรายกกำลังสองตัวนี้ นะเราก็จะได้สามกำลังสอง x เท่ากับ a กำลังสอง ฉะนั้นในก้อนเนี้ยมันคือ a กำลังสองนั่นเองใช่ไหม อ่าเราเขียนนิดนึง ฉะนั้นสามกำลังสอง x ก็เท่ากับ a กำลัง สองนะครับ เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย แทนลงไปในนี้เนี่ยอันนี้เป็น a กำลังสองนะครับอันนี้เป็น a อันนี้เป็น a นะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการ มองนะครับฉะนั้นเราก็จะได้แบบนี้ นะผมก็ทำฝั่งนี้นะ อ่า สามกำลังสอง x กลายเป็น a กำลังสอง นะครับ ส่วนก้อนนี้ก็กลายเป็น สาม เอ เป็น สาม เอ เท่ากับ อันนี้คือ เก้า เอ นั่นเองนะครับ เพราะว่า สามกำลังสองเป็น เก้า ก็เป็น เก้า เอ บวก ยี่สิบเจ็ด เก้า เอ บวก ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ มันก็จะง่ายต่อการมองแล้วนะครับ เราย้ายไอ้พวกเนี้ยมาฝั่งซ้ายให้หมด เพื่อที่จะจัดรูป แล้วก็ทำให้ฝั่งขวาเป็นศูนย์นะครับ ก็กลายเป็น a กำลังสองนะครับ สาม เอ ลบ เก้า เอ เหลือลบ หก เอ ใช่ไหม แล้วก็ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ไอเนี้ยเราก็แยกตัวประกอบได้นะครับ ก็คือแยกเป็นสองวงเล็บอ่ะ อ่า ก็เป็น ตรงนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบเจ็ด เป็นลบหกนะ เป็นลบหกลบยี่สิบเจ็ด ฉะนั้นเราจะได้เป็น a เอ่อ ลบเก้าเนาะ a ลบเก้ากับ a บวกสาม ลบเก้าคูณลบสามเป็นลบยี่สิบเจ็ด ลบเก้าบวกสามเป็นลบหกอ่าถูกแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ได้ a เป็น a เป็นเก้ากับ a เป็นลบสามนะครับ ทีนี้เราจำได้ไหมว่าเราเราจำได้ไหมว่าเราให้ a เป็นอะไร เราให้ a เป็นตัวนี้เป็นสามกำลัง x แสดงว่าสามกำลัง x เป็นเก้านะสามกำลัง x เท่ากับเก้า เก้าเราเปลี่ยนเป็นสามกำลังสอง ฉะนั้นเนี่ยเราได้ x เป็นสองนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะสามกำลัง x เท่ากับลบสาม สามกำลัง x เท่ากับลบสามนะสามกำลังอะไรเอ่ยมีค่าเป็นลบสามมันไม่มีใช่ไหมหาไม่ได้เนี่ยสามกำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะสามกำลังหนึ่งกำลังสองยังไงก็ไม่ติดลบนะสามกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับก็ไม่มีติดไม่มีทางติดลบนะสามกำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามนะยังไงมันก็ไม่ติดลบแสดงว่าไอเนี้ยมันหาคำตอบไม่ได้นะครับแสดงว่า b เนี่ยนะครับ b เนี่ยสมาชิกของเขาคือสองนั่นเองอ่า A union B นะครับก็คือเอาสมาชิกมารวมกัน ก็จะกลายเป็นสามกับสองนะครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าไงนะ ดูที่โจทย์นิดนึง ให้เอาสมาชิกของ A กับ B เนี่ย ที่เรา union กันเนี่ยมาทำไมกัน มาบวกกันนะครับ ฉะนั้น สามบวกสองก็กลายเป็น ห้า ก็ตอบนี้นะครับเนี่ยตอบ choice ที่ สอง นะ อ่านี่คือวิธีการ ทำนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่ สอง ข้อก่อนนะครับ เป็น Ep 1 นะครับ อี พี ละ สอง ข้อนะ เป็น A-level นะครับ ของเรื่องลอการิทึมนะ แล้วก็มีพวกเลขยกกำลังมาเสริมด้วยนะครับ อ่ะโอเค